ตัวเองเขาอยากกินซี่โครงอ่อนตุ๋นเห็ดหอมจังเลย
ครับ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเองบ่ อาย
ได้เลย เดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
จ้า
เขาเตรียมของพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะ เปิดเตา ใส่น้ำมันรำข้าว กระเทียม พริกไทย รากผักชี หอมแดง ผัดให้ทุกอย่างหอมเข้ากันค่ะ ใส่ซี่โครงอ่อนหมูลงไปเลย ว้าว
อันนี้เธอจะผัดจนสุกเลยไหมอ่ะ
ไม่ เอาแค่เนื้อหมูตึงๆ ก็พอ แล้วเขาก็จะใส่น้ำตุ๋นไง แต่เขางงอย่างหนึ่งนะสูตรเนี้ย ใส่หอมแดง
สูตรไหนเนาะ
เขาไปเจอมาแล้วมันน่ากินไง เขาเลยลองเอามาทำดู นี่หมูได้ประมาณนี้ แล้วเขาก็จะใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าลงไป ปิดฝารอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้ว นี่ ตักฟองออก
ฟองเยอะเลย
ฟองเยอะมากเลยอะ
ถ้าไม่ตักออกแล้วเอาฟองไว้แบบนี้ได้ไหม
น้ำมันก็ไม่สวยไง เห็นไหม เวลาเราซดกินมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันสิน้ำขุ่นๆ น้ำสิบ่ใส ปรุงรสกัน ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เบิดซะ ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ซุปก้อนหมู ซอสหอยนางรม ใส่เห็ดหอมลงไปเลย หัวไชเท้า แล้วก็ปิดฝา ตุ๋นทิ้งไว้ 30 นาที ตุ๋นครบ 30 นาทีแล้ว
ว้าว
ว้าว
น่ากินมาก
จะแซ่บปะ
เป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวมดขอชิมก่อน
ชิมเลยครับ
อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ
รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ได้ไหม
นัวแล้ว อร่อย ได้รสชาติที่เราชอบแล้ว ใส่ตั้งโอ๋ โรยหน้าด้วยผักชี ปิดเตา
โอ้ กลิ่นหอมน่ากินมากเลย
หอมไปท้ายซอยเลยนะ
ใช่
แปลว่าอากาศฝนตกปรอยๆ แบบนี้นะ ซดน้ำมันฮ้อน รองคอแซ่บหลายจ้า ตักใส่ถ้วยเลย เสร็จแล้วเมนูซี่โครงอ่อนตุ๋น
เห็ดหอม
เพราะละลายเทคแล้ว
<laughs>
ให้ครัวชิมก่อน
ชิมก่อนเลยครับ
อุ้ย ฝนตกรินปรอยๆ มันจะแซ่บแฮงจ้าพี่น้องค่ะ ขอซดน้ำฮ้อนๆ ก่อนนะ อุ้ย
ลองคอ
อ้าย
แซ่บ
มีแฮง เบิ่งหัวกระดูกหมูกับเห็ดหอม
ว้าย
อยากเข้ามุมเลย
แม่นบ่ แต่ฮ้อนเนาะ
อยากฮ้อน มาค่ะ รวมสามอย่างในคำเดียว
แซ่บ
อร่อยมาก